พลิกนาฬิกาย้อนชะตานางร้ายตอนที่ 20 ออสการ์ออกจากสวนไปพร้อมกับผ้าเช็ดหน้าที่เปียกชื้น เขาเช็ดหน้าเช็ดตัวไปนิดหน่อยแต่ก็จำเป็นต้องอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่อยู่ดี อาเรียเดินออกมาพร้อมกับเขาและสั่งให้ข้ารับใช้ที่สวนกันระหว่างทางเข้ามาช่วย กลับคฤหาสน์ท่านดยุคไม่ดีกว่าหรือคะ เธอหวังไว้แต่โชคไม่ดีที่ออสการ์ไม่ต้องการเช่นนั้น ไม่ล่ะท่านพ่อไม่รู้ว่าฉันเข้ามาในเมือง ถ้ากลับไปตอนนี้ก็มีแต่จะโดนดุซะเปล่าๆโรงเรียนนี้มีอุดมการณ์เรื่องการอุทิศตนเพื่อการเรียนรู้ให้ห่างไกลจากเรื่องทางโลก จึงเป็นเรื่องปกติที่นักเรียนจะไม่กลับบ้านในช่วงระหว่างภาคการศึกษา ยกเว้นมีเรื่องพิเศษเกิดขึ้น บางครั้งมีนักเรียนพยายามแอบหนีออกไปเพราะคิดถึงบ้าน แต่นักเรียนเหล่านั้นส่วนใหญ่ก็จำต้องกลับโรงเรียนไปหลังจากถูกดุด่าอย่างรุนแรง พวกเขามักจะถูกถามว่าถ้าแค่นี้ยังอดทนไม่ได้ แล้วจะแบกรับมรดกครอบครัวได้อย่างไร พออาเรียคิดว่าเขากลัวจะโดนดุก็หัวเราะเบาๆราวกับปุยนุ่นออสการ์เองก็เผยยิ้มที่มุมปาก ฉันกลัวว่าเสื้อผ้าพวกนั้นจะทำให้คุณไม่สบายตัวนะคะ เคนกลับมาถึงคฤหาสน์คนเดียวโดยไม่มีข้ารับใช้ตามมาด้วย เสื้อผ้าที่สวมอยู่ก็เปียกชุ่ม จึงต้องเปลี่ยนมาสวมชุดที่เตรียมไว้สำหรับแขกที่มาเยือนคฤหาสน์ เขาต้องเสียดายแน่ๆที่ปฏิเสธมิเอลที่ชวนไปซื้อของด้วยกัน ฉันไม่ได้หาเสื้อผ้าอื่นมาเพิ่มให้เลย ก็เลยส่งข้ารับใช้ไปเอามาให้น่ะ อ๋อก็เลยกลับมาที่นี่คนเดียวสินะ เป็นเรื่องแปลกที่เขาไม่มีข้ารับใช้ติดตามมาแม้แต่คนเดียว ออสการ์ให้ข้ารับใช้ไปหาดีไซเนอร์ผู้เป็นคนดูแลเรื่องเสื้อผ้าของเขานำเสื้อผ้ามาให้ ระหว่างนั้นเขาก็มองไปรอบๆคฤหาสน์เพื่อคลายความเบื่อหน่าย เพราะรู้สึกไม่สบายตัวกับเสื้อที่สวมใส่อยู่ตอนนี้ ท่าทีของเขาที่มีต่ออาเรียเริ่มอ่อนลง เพราะความเข้าใจผิดต่างๆบรรยากาศตอนนี้เป็นใจชวนให้พวกเขาคุยกันได้เรื่อยๆจนกว่าข้ารับใช้จะกลับมา แต่ณจุดนี้เธอรู้สึกว่าควรต้องออกไปจากตรงนี้ แม้จะรู้สึกเสียดายเล็กๆแต่ก็คงจะดีกว่าเสียเวลาไปกับการสนทนาอันไร้ประโยชน์ ถ้าเช่นนั้นก็กรุณาพักผ่อนให้สบายนะคะ เลดี้ก็เช่นกันครับ สายตาของออสการ์มองตามแผ่นหลังของอาเรียที่กำลังขึ้นไปยังชั้น3เป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะสนใจในตัวเธอที่แตกต่างจากจินตนาการของเขาในหลายๆด้านและหลายข่าวลือที่ได้ยินมา แม้ว่าการที่เขาสนใจในตัวเธอจะไม่ใช่เพราะเธอเป็นผู้หญิง แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้เขาสนใจในตัวเธอในฐานะบุคคลคนหนึ่ง รอยยิ้มอันมีเสน่ห์ของอาเรียที่เขาเห็นในห้องอาหารผุดขึ้นมาในหัวของออสการ์ รอยยิ้มของเธอไม่น่าจะเป็นรอยยิ้มที่เด็กสาวรุ่นราวคราวเดียวกับเธอแสดงออกมาได้แน่ๆ ดูเหมือนว่าคำพูดของเขาจะมลายหายไปชั่วขณะ เพราะภาพใบหน้าอันมีเสน่ห์ของเธอดึงดูดเขาภายในพริบตา แต่ในขณะเดียวกันเขาก็สับสนทั้งเรื่องที่ไม่มีใครเรียกเธอแม้จะเลยเวลาอาหารกลางวันมาแล้วทั้งเรื่องที่เธอรดน้ำต้นไม้อยู่ในสวนเพียงคนเดียวหรือแม้กระทั่งเรื่องที่เธอน้ำตาซึมในตอนที่ทำพลาดเรื่องเล็กๆน้อยๆจริงๆแล้วเธอเป็นผู้หญิงแบบไหนกันแน่นะไม่สิหรือจริงๆแล้วเธอเป็นทั้งสองแบบ เมื่อเขาไปถึงบันไดก็เห็นใบหน้าของเธอหันกลับมาเขาไม่แน่ใจว่าเป็นความบังเอิญหรือเปล่าที่สายตาของเขาสบเข้ากับสายตาของอาเรียที่กำลังจับจ้องมาอยู่พอดี รูปลักษณ์อันบอบบางที่เขาเห็นครู่หนึ่งจนถึงเมื่อสักครู่หายไปไม่เหลือแม้แต่เงาเหลือเพียงแค่สายตาอันน่าประหลาดใจที่เห็นในห้องอาหารเท่านั้น ออสการ์ส่ายหัวพลางคิดว่าเขาควรจะทำอย่างไรกับความคิดเช่นนี้ดีมันช่างเป็นความคิดที่ไร้ประโยชน์สิ้นดี ความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่ก็จะจบลงทันทีหลังจากที่เขาคืนผ้าเช็ดหน้าให้เธอ เขาคิดเช่นนั้น มิเอลและเคนกลับมายังคฤหาสน์หลังจากออกไปข้างนอกได้ไม่นานนักแรกเริ่มเดิมทีจุดประสงค์ของการออกไปข้างนอกครั้งนี้คือการไปกับออสการ์การที่ไม่มีเขาไปด้วยก็เปรียบเสมือนกับกล่องของขวัญที่ภายในว่างเปล่าซึ่งไม่มีประโยชน์อะไรเลย แต่เพียงในช่วงระยะเวลาสั้นๆนั้นมิเอลก็ซื้อของกลับมามากมายรวมทั้งซื้อของขวัญที่จะให้ออสการ์ด้วยเช่นกัน ทว่าเธอกลัวว่าออสการ์จะปฏิเสธของขวัญของเธอเคนจึงรับหน้าที่นั้นแทนเคนเอียงศีรษะอย่างสงสัยเมื่อเห็นผมของออสการ์เปียกหลังจากเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ฉันรู้สึกไม่สบายตัวน่ะ ถึงอย่างนั้นก็เถอะแต่อาบน้ำในเวลาแบบนี้เนี่ยนะ สายตาของเคนมองไปยังนอกหน้าต่างที่มีแสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาตอนนี้เพิ่งจะเป็นเวลาบ่าย 3 โมงเท่านั้น เขาไม่เข้าใจว่าออสการ์ไม่สบายตัวอะไรจนถึงขั้นต้องอาบน้ำในเวลาแบบนี้ ฉันเอาเสื้อผ้าใหม่มาด้วย จริงด้วยเสื้อผ้าของแกเปลี่ยนไป เสื้อผ้าที่เขาใส่เป็นแบบที่เขาชอบเคนยักไหล่พลางคิดว่าออสการ์คงจะสั่งให้ข้ารับใช้นำเสื้อผ้าใหม่มาให้เพราะในบรรดาเสื้อผ้าที่เตรียมไว้สำหรับแขกที่คฤหาสน์ท่านเขาคงจะไม่มีเสื้อผ้าแบบที่เขาชอบ รับนี่ไปสิ มันคืออะไร แกบอกว่าทำปลายปากกาหายไม่ใช่เหรอฉันนึกขึ้นได้ก็เลยซื้อมาให้ เมื่อเคนเปิดกล่องที่ดูหรูหราก็เห็นปลายปากกาที่ดูก็รู้ทันทีว่าเป็นแบบคุณภาพดีที่สุดหัวปากกาที่ทำขึ้นอย่างประณีตเสมือนว่ามันมีราคาสูงกว่าอันเก่าที่เขาทำหายเสียอีก แกบอกว่าแกซื้อมาอย่างนั้นเหรอ ปกติแล้วเคนคิดว่าของจำพวกปลายปากกาหรือน้ำหมึกเป็นสิ่งของที่ใช้แล้วหมดไปจึงใช้แบบไหนก็ไม่เกี่ยง ยิ่งไปกว่านั้นเขาก็ไม่ได้ใช้มันเซ็นเอกสารสำคัญเป็นเพียงแค่ของที่นักเรียนใช้กันเท่านั้น เคนคงจะเข้าใจความหมายของคำถามที่ออสการ์ถามกลับมาจึงแกล้งกระแอมเบาๆเขาบอกมิเอลไปเพราะคิดว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ออสการ์ต้องการมากที่สุดแต่กลายเป็นว่าพอให้ไปแล้วกลับดูแปลกชอบกิโลลิตร คิดซะว่าเป็นของขวัญวันเกิดก็แล้วกัน แต่วันเกิดฉันมันผ่านมาสักพักแล้วนะ วันเกิดของออสการ์เพิ่งจะผ่านมาราว3 เดือนเศษเคนรำคาญที่เขาสงสัยอะไรไร้สาระจึงรีบรุดออกจากห้องไป อย่างไรก็ตามเขาก็รับหัวปากกานั้นมาแล้วตอนนี้เขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรเพราะความจริงเขาก็มีอันสำรองอยู่ก่อนแล้ว แต่การมีอันสำรองเพียงแค่อันเดียวก็ทำให้เขากังวลใจอยู่เหมือนกัน เขาเลยคิดว่ามันคงจะไม่เลวเท่าไรนักที่จะรับไว้ในเมื่อเคนอุตส่าห์ซื้อมาให้อีกทั้งปกติเคนก็มักจะซื้อของขวัญแบบนั้นแบบนี้มาให้อยู่แล้วแม้คราวนี้จะมีท่าทีน่าสงสัยไปบ้างแต่ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ในบรรดาของขวัญที่เขาได้รับส่วนใหญ่ก็ได้รับมาจากมิเอลน้องสาวของเคนแต่เคนก็บอกความจริงกับเขาหลังจากรับของขวัญมาแล้วทำให้เขาคืนกลับไปไม่ได้จึงใช้ไปทั้งอย่างนั้นเพราะเขาคิดว่าการคืนสิ่งของที่ได้รับจากสตรีนั้นเป็นเรื่องน่าอาย ถ้าอย่างนั้นครั้งนี้ เป็นไปได้ว่าสิ่งนี้เป็นของที่มิเอลซื้อให้แม้จะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆแต่เขาก็รู้สึกว่ามันเป็นภาระเมื่อคิดว่าหากนำของไปคืนคงจะเป็นการทำร้ายจิตใจเธอไม่ว่าคนโง่คนไหนก็ดูออกว่าเธอชอบเขา ออสการ์รู้สึกกังวลใจอยู่ชั่วขณะเขาวางของขวัญไว้บนโต๊ะโดยไม่นำไปคืนเธอดังเช่นทุกทีเพราะชัดเจนอยู่แล้วว่ามันมาจากเธอ อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเธอก็ยังเกี่ยวพันกันเรื่องการมั่นหมายจะมาปฏิเสธเธอเอาตอนนี้คงไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการนัก ในฐานะผู้สืบทอดของท่านดยุคเขาให้ความสำคัญกับสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อตระกูลก่อนสิ่งอื่นใดและเลือกที่จะไม่ทำสิ่งที่ทำลายชื่อเสียงของวงตระกูลครั้งนี้ก็เช่นกัน มิเอลเป็นสตรีผู้สง่างามและสูงสุดสตรีที่ท่านดยุคให้การต้อนรับเป็นอย่างดี จริงอยู่ว่าเขาไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดออกไปเที่ยวข้างนอกกับเธอและกระชับความสัมพันธ์แต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องสร้างปัญหาโดยการคืนของขวัญที่เธอให้มา พอคิดเช่นนั้นออสการ์ก็เหลือบมองปากกาหมึกซึมบนโต๊ะอาหารในช่วงเย็นวันนั้นมิเอลถามถึงปากกาหมึกซึมตามคาดออสการ์เองก็คาดเดาไว้แล้วเช่นนั้นจึงตอบกลับอย่างไม่คิดอะไร ฉันทำมันหายก็เลยเป็นกังวลอยู่พอดีฉันก็คิดว่าคุณคงจำเป็นต้องใช้สำหรับการเรียนที่โรงเรียนแน่ๆโล่งอกไปทีนะคะ ขอบคุณที่คิดถึงเรื่องของฉันนะ อาเรียมองท่าทีอันอบอุ่นของทั้งสองแล้วตักสลัดเข้าปากเธอมั่นใจว่าของขวัญของมิเอลเป็นรักข้างเดียวแท้ๆแต่ดูเหมือนว่าเขาก็ยอมรับมันในระดับหนึ่งแน่ล่ะเพราะอย่างนั้นเขาก็เลยกล่าวขอบคุณกลับไปสินะ จริงอยู่ว่าจนถึงตอนที่เธอคุยกับเขาในสวน มีช่องว่างมากมายให้แทรกแต่ตอนนี้ไม่เป็นเช่นนั้นอีกต่อไป แม้พวกเขาจะดูไม่ได้สนิทสนมกันมาก แต่เธอก็รู้สึกได้ถึงความมั่นคงที่ปราศจากความอึดอัด ความไว้วางใจเหรอ เธอมองเห็นเป็นสิ่งนี้ได้เพียงสิ่งเดียว บางทีมันอาจจะเป็นความไว้เนื้อเชื่อใจกันระหว่างตระกูล แล้วก็ความไว้เนื้อเชื่อใจกันในชาติกำเนิดและยศศักดิ์อันสูงส่ง และอย่างสุดท้ายการไว้เนื้อเชื่อใจกันต่อฐานะและนิสัยอันจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่กัน สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่อาเรียไม่สามารถมีได้ เธอใช้นามสกุลโรสเซนเช่นเดียวกับมิเอลก็จริง แต่มันก็ไม่ใช่ของเธอตั้งแต่ต้น เธอมาจากชาติกำเนิดที่ต่ำต้อยทำให้รอบตัวเธอมีแต่ข่าวลือแย่ๆ เธอรู้สึกรำคาญใจเมื่อเห็นพวกเขาคุยกันอย่างรักใคร่กลมเกลียว ราวกับไม่มีที่ให้คนต่ำต้อยเข้ามาแทรกกลางตั้งแต่แรกเริ่มแล้ว ถ้ายกเรื่องผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาพูดตรงนี้แล้วก็ ถ้าทำเช่นนั้นแล้วมิเอลจะมีปฏิกิริยาอย่างไรนะ มิเอลจะยังคงใบหน้าสง่างามแบบนั้นได้อยู่ไหมนะ หรือจะทำหน้าราวกับปีศาจกันนะออสการ์คงจะขายหน้าน่าดู เคนก็คงจะเช่นเดียวกัน และบรรยากาศอันอบอุ่นบนโต๊ะอาหารก็คงจะมลายหายไปในพริบตา ถ้าเป็นเช่นนั้นก็น่าดูน่าชมเสียทีเดียว เรี่ยวแรงที่มือของอาเรียซึ่งกำลังถือส้อมอยู่หายไป หลังมือและนิ้วมือของเธอเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวซีด ทว่าการกระทำที่โง่เขลาเพียงเพื่อแค่จะปรับอารมณ์ตื้นๆของเธอแค่ชั่วขณะเช่นนั้นในอดีตเธอได้ทำมามากพอแล้ว อีกทั้งไม่รู้ว่าถ้าพูดไปแล้วจะทำให้ออสการ์รู้ว่าเธอให้ผ้าเช็ดหน้าเขาด้วยเจตนาแอบแฝงหรือเปล่า แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามอีกไม่นานเธอก็จะได้รับผลตอบแทน เมื่อถึงตอนนั้นเธอก็จะได้เห็นใบหน้าแหลกสลายของมิเอลเอง อาเรียจดจ่ออยู่กับการทานอาหารโดยไม่หวังว่าการสนทนาจะหันเหมาทางเธอ ต่างจากที่ผ่านมาที่เธอพยายามเรียกร้องความสนใจจากพวกเขา เธอไม่รู้ว่าบทสนทนาระหว่างพี่ชายน้องสาวดำเนินไปอย่างไร แต่พวกเขาปฏิเสธอาเรียอย่างสมบูรณ์แบบ อาเรียหั่นสเต็กพลางคอยฟังจับผิดบทสนทนาระหว่างพวกเขา โชคร้ายที่เธอไม่ได้รายละเอียดอะไรมามากนัก แต่ก็เพียงพอให้เธอรู้ว่ามิเอลและออสการ์ไม่ได้สนิทกันมากเท่าไหร่ เมื่อเคนขอให้ออสการ์ตอบคำถามฝ่ายเดียวของมิเอล เขาก็ตอบอย่างสั้นๆ ฉันจะเข้าไปแทรกกลางระหว่างพวกเขาอย่างไรดีนะ แต่นั่นแหละที่เป็นปัญหา อาจจะดูเหมือนไม่ได้สนิทสนมกันมากเท่าไรก็จริง แต่ความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นมั่นคง การยอมรับว่าความสัมพันธ์นี้จะนำไปสู่การมั่นหมายและแต่งงานในที่สุดนั้นแน่นอนราวกับอากาศ เธอคงจะทำลายช่องว่างนั้นได้หากทั้งคู่สนิทกัน แต่เธอไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรเพื่อทำลายช่องว่างนั้นในความสัมพันธ์เช่นนี้ ต่อให้ออสการ์จะเปลี่ยนมาสนใจและตกหลุมรักอาเรีย เธอก็รู้สึกว่าเขาคงจะมั่นหมายและแต่งงานกับมิเอลอยู่ดี เขาเป็นประเภทที่ตกหลุมรักหญิงงามหรือเปล่านะหรือว่าต้องแกล้งทำตัวน่าสงสาร เธอลังเลว่าน่าจะได้ผลทั้งสองทาง คงมีแต่จะต้องลองทั้งสองทางสินะก่อนอื่นเขาต้องใช้คืนเรื่องผ้าเช็ดหน้าก่อนจากนั้นเธอถึงจะเริ่มลงมือได้ ดังนั้นตอนนี้เธอควรอดทนอยู่เฉยๆก่อนไม่เข้าไปแทรกกลางระหว่างพวกเขาจนเกินควรเรื่องแบบนี้จำเป็นต้องรอเวลา เมื่อเธอทานอาหารช้าลงเพราะตกอยู่ในภวังค์ความคิดออสการ์จึงถามด้วยท่าทีราวกับใส่ใจว่าเป็นอะไรไหมด้วยใบหน้าที่เป็นกังวล เธอไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า ไม่ค่ะฉันสบายดี กัดแล้วเชียวดูเหมือนว่าการแกล้งทำตัวน่าสงสารจะได้ผลสินะ และยิ่งเธอพยายามเอาสเต็กเนื้อเข้าปากด้วยรอยยิ้มที่ดูอึดอัดฝืนใจความเป็นห่วงของเขาก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกถ้ามีเอลที่นั่งอยู่ข้างๆไม่ทิ้งส้อมลงเบาๆเขาก็คงเป็นห่วงถึงขั้นรีบวิ่งไปเอาน้ำมาให้แน่ๆอาเรียกลืนรอยยิ้มอันเริงร่าของเธอกลับเข้าไปข้างใน